เอามันขาด
ขาด เอา
เอา
สวัสดีครับวันนี้ก็มา
เอามันขาดแล้ว
เอ่อเบิ่ง ความ คืบหลัง รถสัปเหร่อครับอันนี้ ใส่หัวจรวด เรียบร้อยใบมีด เหลือขั้นชักครับ
ที่ไหนวะ
โอ้
ไม่เดียว
นี่ครับ
โอ้ยยังว่าหน่วยเดียวเอาอีก
เล่นของรถใหญ่ครับ แมงป่อง
เรื่องห้อง มันขึ้นแบบ ขึ้นแบบ
หนักบ่ ยามมันบีบมันหนักบ่ สายพานมองอากๆเลยดิ
บ่ห้อง นี่เขาเอาช็อตเด็ดบอมาโอ้ยเขาละปั่นเม็ดมือ
อืม
เอา ถามว่า
ย่างออกไปฟันอีกอะไรตัวนี้
นะ
ย่างออกไปฟันอีก
ปั่นตัวที่หลัง
เดี๋ยวลองสู่ลูกแก
เดี๋ยวจะมาขึ้นตู้
อ๋อ
ถูกมันเหลี่ยวเหรอเนี่ย
เอาหมุนเลยติเฮ็ด จับอันนี้เลยติ
ฮะ
หมุนฝามาเลยติเฮ็ดน็อตใส่ฝาเลยติ
เดี๋ยว
ได้ได้ได้ชมผลงานเนี่ย
เดี๋ยวเขามาตุ่ม
เนี่ยเขาอัน
เอ๊ะเขา
หาไปเกี่ยวเขาอยู่ของดิ
เขาจะเขาคนอื่นไปเกี่ยวเลย
โอ้ จ้างไอ้ดมมาไปเกี่ยว
ว่าเขาจะฟ้องจะว่าจะได้ก็เรียกว่าท่านนะ
โอ้นี่ครับสับเหลือใส่เรียบร้อยแล้วครับ
หมู มันไม่มีหรอกทีเดียวได้เลยนี่
น็อตฝา
เฮ้ยคือเป็นจังซี่วะ
มันแก็บหรือตัวนี้
ก็เอียงสิ ฮะ
โอ้นี่แสงออกเลยครับ
เอียงเลยมันเอียงเลย
หาย
มันเป็นไร
ตั้งยังไงนี่
เอาของนี้
ข้างนั้นเกี่ยวกับอีก ตั้งคุณเขา
อืมมันคือบ่แน่น
มันเอียงเขาเป็นสามเหลี่ยมไปเลย
สับเปลือว่ามันเขาพอหรอครับแต่ว่า
ที่ไหนมันวะ
<laughs> นี่มันหัวเนี่ย
มึงก็ต้อง ปาดหูหัวมัน
ใบปัดเข่าก็บ่ใส่
ย้ายบ่เขาเขาโคตรแพงบ่
เบอร์ไหนเบอร์ไหน เขาพูดเบอร์ไหน
เบอร์สามบอกเบอร์สาม
อันนี้เป็น
พวกไปรู้กันแล้ว
สายน้ำนะครับเลี้ยงแกน
โอ้
เอ่อสายน้ำเลี้ยงเทอร์โบ
เขาเล่นหาพวกมันทุก
ใส่กลางมัน
เขาฝาดเออ
ก็ บ่ใส่ครับบ่ได้ใส่
เขาฝาด
เจ้าก็ไม่ได้คือของเจ้าอยู่แหม
ใส่แต่น้ำมันครับ
เจ้าก็ไม่กันศาสตร์เนี่ย เจ้าก็ไม่คือกันศาสตร์ คือเจ้าปลาหลายหลายหลายแล้วโค้งไม่สี่เนี่ย
เอาสร้างไว้สายเลยครับสร้างไว้สายอ่ะ <coughs>
เจ้าแบบนั้นบอก
เออผมรู้ว่า
ฝ่ามาไว้อ่า
งาม
ผู้ใดไว้สายเป็นครับมาเด้อ
โอ้เอาเอานะ
งามว่ะ
มันบ่เสียดอก
เว้ยตอนนี้การสายมันงาม
ตอนนี้กำลังเฮ็ด กาดหม้อน้ำอยู่ครับ
ที่จะปาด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 แล้ววิ่งลง
เออสิมาแบบนั้น
โอ้ย
ไปเบิ่งของเขาเห็นหยังกันนะเขาเจ้าแบบ
แล้วพี่ลุงไป
เอาแบบโค้งแบบกันศาสตร์เหมือนกัน
เอา
แบบกลมๆแบบคนที่น้ำ
ใส่คันชักแล้ว
จ้องปิดเจ็ดตัว ปิดลุง
เนี่ยเบิด
โอ้ยเปิดก็ได้
มันมันมันจะโค้ง
เร็วๆเปิดมัน
โอ้มาทานครับว่ะ
เออ
แบบนี้
เอาเปิดสิเขาเจ้ายังเปิดไม่ได้เขาจะเปิดได้ดิ โอ้เครื่อง
บ่พอไฟนะครับ
คนเลยเลยนั่งเกียบ
ฮึด
กูก็เห็นแบบต้นนั้นแล้วมันง่ายกูก็ว่า
โอ้
ไอ้ผีลมที่เดี๋ยวปิดกลาง แต่จะเอาหนึ่งต่อก็ที่เหมือนกัน
มันสิกล้าได้บ่ล่ะนะผมโค้งมากเลย
เปิดได้จัด
ที่เขาตกห้อง
หมูเอาเง่งมึงตรงมาดิ
ใส่
ถ้ากันใส่ไงเบิ่ง ตรงวะเข้านี่
เล่งใส่ใส่อ่ะ
เอาเข้าสองเส้นนี่ตุ๊กตาสองจุดนี่ ตรงวะ
หน้าผู้ผม
ใส่
ตรงวะ
บ่
ข้างในเขา อุ้ยเห็นเลยเนาะ
ได้ยินบ้างว่า
เมียนอนไปสิบ่
อืม
เออ
บ่ไปยัง
ตัวเป็นตาสีแดง นักเดียวหนอ
แล้วสิไป <coughs> แล้วไปปั้นหม่องไหนนี่
เฮียง
ปั๊มสิปั้นหม่องไหน
ไหน
ปั๊มนะ
ปั๊มนะ สิปันคิดเดี๋ยวบ่
เอา แต้มเจ้า
บวกเลี้ยววันโม
ยับออกมาอีกบ่ได้ดิ
นั่นเลย
เนาะ
ยับมา
เตรียมก็
เอาเลยฟังบอกว่าเปิดตัวปิดร่วมปิดแก่ บ่ได้ปิดเขาบ่ได้เป็นคนตัด นี่ดิตัดนั่นดิเนี่ย ไป บ่ได้ตัด เศร้าตัดนั่นน่ะ เจ้าตัด
นี่เลยวะ
อืม
โอ้ตัดประขาเด้อนี่ ตัดหมูตัดประขาด
สิตัดยัง
มันต้องหมุนมันต้องตัดให้ขาดเลย มันบอกว่ามันเห็นง่ายเลย
บ่ได้มากมันบ่ขาดเด้หูดเขาเด้นี่
อ่ะทดสอบครั้งที่หนึ่ง
เอ้า หมุนดู
มึงชอบแบบไหนกับของ
เอาไปใช้ไง
ที่หนึ่ง
เอา
เอา
มันไปแข่งน้ำมันเลย
สุดแล้วติ
อาทิตย์ จะไปไหน
ผิดแล้ว เอา มันฝืดหัวจรวด
ต้องแบบโค้งมันกันนะ
มันเป็นตะยุงบ่เอาสิบเจ็ดใส่อีกนะตัวหนึ่ง
เจ้ามา เจ้าให้เช็คกัน
มาสิบเจ็ดใส่อีกมั้ง
เจ้า จะเปิดปีดอกลง
มึงหูแล้ว เพราะว่า ของที่ร้านมันเห็นมากมันไม่เคยตัดไหนเดี๋ยวมันต้องแก่
เอา บ่แม่นเผามันต้องอยู่หม่องกลางบ่อยลมมันจังให้
มันมีคนเล่น
ไหนเข้ามาเอาเข้ามาหมุนมึง หัวมันจะตัดให้กูบน
เอา
หมุน
คันไม่มีประตัดก็แล้วเลยครับ
มันเป็นยังไงเลย สาธุเด้อ ขอให้เธอ
ก็ต่อเป็นนี่อีกแล้วคันมันอันนี้คันมันสั่น
ต่อต่อต่อ
ห้องเวียนนะ
ธรรมดามันต้องมีเกียว
อืม
มันเป็นเกียวปรับได้ มีบ่ซื้อมา
โอ้ไอไอไอนี่มันต้องเป็นเกลียวแม่นบ่
แม่น
คันเข้าคันออก
เอา ไป
มันคือบอกขันไรนี่เลย เลย
ตัด สุดไปนี่ หึ
สุด
สุดเลี้ยวเห็นบ่มันบ่ขาด
สุดแล้ว บ่ขาดเลยนี่
อืม
มันต้องมุดหัวจรวดเลยแม่นบ่
มันต้องมานี่ไปไปอีกไปอีกรอบนึง
เนี่ยจะติดว่าติดหนี
ที่ยัง
น้องมาเที่ยวเป็น
เนี่ย
โอ้ยเสียงก็ย้อนย้อนแสงครับ
โอ้ตัวนี้มันเครื่องไว้เนาะคือ
เอา เอฟ ซี ว่าขาดบ่นี่
เอ้า
เอา ชึก
บ่ขาดหรอกธรรมดาบ่ขาด
โอ้ดังนี้เนาะ มันจะว่าสันเนาะ
ชึก
นี่ตัด ครับ เอาขาขาดอยู่ด้วยเหรอ
เข้าใจ
แม่นบ่
หนึ่ง
ปั๊บ
บ่ขาด
อีกบ่ขาด
มันหน่อย
บ่ขาดเอาไป อีก ให้เติมมันมาอยู่พ่อพ่อพ่อ ครับแต่แต่ว่าบ่ขาด อีก
อ้าว
คิดยังวะ
พูน
มันยังตึงตึงตึงเลย
หัวนี่นี่หัวจรวดมันเงือกเงือกอยู่นี่
ครับ
หมุนเบิ่งเจ้า ติดใบมีดนี่ล่ะ เห็นบ่นั่น
มันยังตึงตึงอ่ะ
นี่นะจังหวะนี้นะ
นี่มันดันอยู่
ฮะ
ดันอยู่
มันแน่นไป
ขันเนี่ยอะไรได้ล่ะ
ก่อนกัน ไป
หลวงพ่อยอดขี่ดังมาเองว่าพวกเรา
โอ้ยตกใจแล้ว เบาวะ
มันเนี่ยมันเนี่ย
ไป ยัง
มันมันเนี่ย
มันมาในเตรียมดิน
เวลามันลงมัน
อ่ะมึงจะเตรียมไปที่ละเอานี่ตัวเทียมอยู่นี่ ล่วงนี่ดีว่ะ
เปิดได้คนละ
วันไม่ได้ นี่กันย่างเหยียบซะ บ่ได้
เอาแต้ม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  เอาคือบ่ได้ล่ะเช่า อย่าลืมขาด เอาไป ห้ามแต้มเบิดมือแล้วมันเฮา โอ้เจ้าใส่ลูกพี่เจ้าเฮ็ดหยังมือกูจะขีดแล้วว่าซั่น
ยังโอ้เอาเอาแต่คางกับพ่อเอา เอาแต่คางกับพ่อมั้ง นี่ยัง
ไหนมันทางบ่ไหน
ยังถือเลย
แต่ว่ามันขึ้นเลย
มันเป็นขึ้นเนาะมึงมึงยังมึงจะกินมึงร้องมันแตกแตกอยู่
อีมันงานหัวจรวดพี่
นี่น่ะมัน
หัวจรวดมันกึบกับกึบกับอยู่
มันหมุนไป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 
มันลงว่ะ
แต่ว่ามันลงมันตัก ตัก
ใส่หมุนเบิ้ง
ผีมึงตามึงมึงนอนที่กู
นั่นแหละยึดตอนนั้น เออการเสื้อแบบมันอ่าน
อืม
มันอีกก็มันจะกัด
อืม
เออมันก็ทางนี้มันกลางเขาตรงมันหมดอ่ะตรงเลยเขาโค้ง
เอา นี่ครับมากมันคือ
ต้องเก็ตยากขนาด
เอ่อใบมีดต้อง เข้าไปอยู่ในกลางหัวจรวด
เบี้ยเลย
ทั้งทั้งชักเข่าชักชักออกครับ มันถึงจะตัด โอ้เนาะ จังไรเนาะคนเฮา
เชื่อมขาดหมด
เอาโอเคครับผมพอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ